มาถึงงานเราก็มากินข้าวกันก่อนเลยนะครับ ยังไม่ใช่
วันนี้พวกเรามีเล่นที่โอเชียนมารีนานะครับ เป็นงานเลี้ยงภายในหลังจากที่ลูกค้าประชุมสัมมนาเสร็จ มาถึงที่งานเราก็ตั้งเครื่องดนตรีแล้วก็เตรียมตัว sound check กันนะครับ วันนี้ก็เป็นรูปแบบชิลๆนะครับ ดนตรีสบายๆระหว่างลูกค้าทานอาหาร วันนี้ลูกค้า request มาเป็น mini band 4 คนนะครับ เพื่อให้เข้ากับงานของลูกค้า นักดนตรี 4 คน เครื่องดนตรี 4 ชิ้น วงเรามีหลายรูปแบบนะครับ ตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป
เราจะแบ่งเวลาการเล่นดนตรีเป็น 2-3 รอบ อย่างโชว์ในวันนี้จะแบ่งเป็น 2 รอบ รอบละ 1 ชั่วโมง
โดยงานจะจัดเวลา 6 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ รอบแรกคือ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม และรอบต่อไปคือ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครับ
และปกติวงจะมา standby หน้างานก่อนเวลาทำการแสดง 1-2 ชั่วโมงครับ ส่วนถ้าลูกค้าจ้างวงดนตรีเราพร้อมเครื่องเสียง เครื่องเสียงก็จะเข้ามาติดตั้งก่อนเวลางานประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ ช่วงระหว่างพักเบรกลูกค้าก็มาแจ้งว่าสามารถทานบุฟเฟ่ของโรงแรมได้เลยครับ
นักร้องก็มาทานข้าวข้างเวทีแบบนี้เลยค่ะ น่าอร่อยนะคะเนี่ย หลังจากกินข้าวเติมพลังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนักดนตรีก็เตรียมขึ้นเล่นเบรก 2 อีก 1 ชั่วโมงค่ะ
ลูกค้าสามารถขึ้นมาร้องเพลงร่วมกับวงดนตรีเราได้ครับ โดยทีมงานเครื่องเสียงจะเตรียมไมค์ส่วนกลางไว้ให้กับลูกค้า เอาไว้ใช้ขึ้นมาแจมร้องเพลงหรือใช้ในช่วงกิจกรรมต่างๆของลูกค้าได้เลยครับ หลังจากหมดเวลาการแสดงเราก็จะเตรียมตัวเก็บของกลับบ้านกันครับ ติดต่อเช็คคิวและจองคิวของวงได้ตามเบอร์โทรและ ID Line ที่ขึ้นด้านล่างเลยครับ